ท่าเรือเทเวศร์ค่ะ วันจันทร์ที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 วันที่ฝนตก 1 ชั่วโมงแล้ว 2 ชั่วโมงแล้วค่ะ ยังไม่หยุดเลย ดูสภาพน้ำ จุดเริงคอยเรือค่ะ น้ำท่วมท่าเรือค่ะ น้ำท่วมเข้ามาในท่าเรือค่ะ วันนี้ฝนตกหนักมากนะคะ 2 ชั่วโมงแล้วยังไม่หยุดเลย วันนี้แม่กำลังจะกลับบ้านค่ะ เราคอยเรือ จุดเดิมที่แม่เคยถ่ายอะค่ะ ตอนนี้ท่วมหมดแล้วค่ะ ท่วมหมดแล้ว แล้วโป๊ะก็ลอยขึ้นนะคะ เรากำลังจะกลับ ยังไงเราก็ต้องกลับเรือค่ะ เพราะบ้านเราอยู่ตรง ติดริมแม่น้ำ
เจอน้องเต่า
อ๋อ ไหนคะลูก นี่อยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะ มีหอยค่ะ ดูสิ สภาพท่าเรือเทเวศร์ค่ะ สิ่งที่แม่ชอบคือแม่อยากไปนั่งพายอย่างนั้นบ้างค่ะ บอกน้องกิฟหลายครั้งว่าอยากพายเรือว่าแม่พายเรือเป็นนะ โอเค ตกไม่หยุดเลยค่ะ 2 ชั่วโมงแล้วค่ะ ระดับน้ำสูงมาก อันนี้ท่วมแล้วค่ะ เรายังกลับบ้านกันไม่ได้เลย เลิกสอบ 14:50 น.ตอนนี้กี่โมงแล้วคะลูก ตอนนี้ 16:30 น.แล้วค่ะ ยังกลับบ้านไม่ได้เลย